นะอันนี้ ตัวใหญ่เขาเดินควันดำ แก้แล้วโอเค แก้ โอเค โอเค
พี่ขมาพี่หนุ่มยกมือเลย
โดนควันดำมาไปแก้ไข อะไรบ้างฮะ
แก้ไขหัวฉีดครับ
หัวฉีดล้าง
ล้างหัวฉีด
หัวฉีด หายเลยใช่ไหม
หายเลย
หายเลยวันนี้มา
มา
แก้ไขมายกเลิก
แก้ไข ยกเลิกครับ
ใบสั่งควันดำนะโอ้โหเนี่ย ถือว่าได้ผลเนาะล้างหัวฉีดเรียบร้อยนะตอนนี้เป็น มลพิษเราก็ต้องช่วยกัน นะครับโอเคครับนะเรียบร้อยนะ
ยืนยันกับพี่หนุ่มยกเลิกแล้วครับ
ยกเลิกแล้วนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อัน
ยกเลิกแล้วนะฮะ
นี้ขึ้น
ยกเลิกแล้วนะครับโอเคครับนะโอเคครับ